ว่าอันนี้คือพวกผมไม่มีที่พักนะครับ แต่ว่า ไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าจะพักอยู่ตรงที่ศาลาเลยครับ ตรงนี้เลย
อย่ามือตรงตรงอย่ามือตรงตรงอย่ามือตรง
อย่าจับอย่าจับอย่าจับเดี๋ยวเอาถุงกลับมาครับซอยกู
ตายตาย
พี่ร้อยอยู่นี่พี่ร้อยขับอยู่นี่
ฝั่งนี้เป็นบรรยากาศของลูกเสือม.1 ฝั่งนี้ทำอะไรครับ
ไม่รู้ครับ มีอะไรเกิดขึ้น
นั่งเล่นครับ นั่งเล่นพักผ่อน ตามอัธยาศัย เรามาดูฝั่งคนดังของม.1 อีกครั้งหนึ่ง พวกเขาแตกตื่นเมื่อเห็นกล้อง พวกเขาไม่เคยเห็นกล้องมาก่อนในชีวิต
ครับ
พวกเขารู้สึกว่า มันอาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตพวกเขา พวกเขากำลังเอาฟืนจูเข้าไปในเตา
จู ทั้ง
วันนี้มีเมนูอะไรครับ
สุกี้ครับ
สุกี้ เป็นสุกี้อะไรครับเปิดหม้อดูมีอะไรในนี้หรือยัง
ต้มน้ำเฉยครับ
โอ้โห น้ำนี่กินได้ทั้งเมืองนะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนี้ต่อนะ นี่คือสุดยอดนักชิม นี่คืออาหารของลูกเสือวิสามัญรุ่นใหญ่ พวกเขาได้ประกอบอาหารเอาไว้ เราจะมาแอบดูว่าพวกเขาทำอะไรเอาไว้ นี่คือทอดเขียดนะฮะ มันช่างน่า อร่อยเหลือเกิน เราจะมาชิมดูก่อนนะฮะ นี่คือเจ้าของกลุ่มนะ
เอา <laughs> โอ้ยเอา
ฝั่งนี้คือกำลังทำอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวค่ะ
หุงข้าว
พี่บ้า
พวกเขา ไม่สามารถที่จะ ทนอยู่หน้ากล้องได้ พวกเราขำออกมา เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เขามีโอกาสได้ออกกล้องขนาดนี้นะ
หนูอยากแกล้งหนู
ชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าที่พวกเขาเพิ่งเข้ามาอาศัยอยู่ในเมือง พวกเขาเป็นชาวชนเมืองที่อาศัยอยู่ตามป่าตามเขา เขามาเจอแดดในเมืองเขารู้สึกไม่ค่อยสบายผิว เขาพกเภสัชมาด้วย
ก็สมาตอนเก่าละล่ะ
นี่คือบรรยากาศของเขา พวกเขามีสัตว์เลี้ยงที่เอามาจากชนเผ่าพวกเขาเอง มันเป็นสัตว์เลี้ยงตัวสีเขียวที่มีใบหน้าสองใบหน้าซ่อนอยู่ สาวสวยสุดฮอตของเรา นะครับ อย่าไปอาศัยอยู่ที่มืดกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> เรามาดูฝั่งนี้เป็นอีกหนึ่งชนเผ่าที่พวกเขาเข้ามาอยู่ในเมืองสักระยะหนึ่งแล้ว พวกเขาชินกับการประกอบอาหารแบบชนพื้นเมือง นี่คือสาวครัวของพวกเขา นี่คือปลาที่พวกเขาจับมาได้ พร้อมกับเนื้อสิงโตชั้นดี พวกเขากำลังจัดสำรับอาหาร พวกเขามีส้มตำที่เอาวางไว้ให้กับเจ้าที่ นี่คือชนเผ่าพื้นเมืองที่มาอาศัยอยู่ในเมืองเป็นเวลานาน ดูอาหารของพวกเขาครับทุกคน
คุณครูค่ะมาเด้อค่ะนางเบิ้งหนูกิน
นำอาหารมาส่งที่กองบริการนะครับ
ดูอาหารของพวกเขา
และเราเหลือเวลาอีก
มันแตกต่างจากกลุ่มที่ผ่านมายิ่งนัก
ประมาณ 30 นาทีนะครับ เราจะรวมกองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทำให้คุณครูเป็นซุปบักมี่ค่ะ
เพื่อทำกิจกรรม
แต่นักเรียนกิน
รอบกองไฟนะครับ
ดูนะ โอ้โห
ประกาศอีกครั้งนะครับ
สิ่งที่พวกเขาชื่นชอบ
โอ้อันเนี้ย
นั่นก็คือหมูสามชั้น เขาเหมาหมูสามชั้นมาทั้งถัง
และนำทึกมาด้วยนะครับ
บวกกับเห็ดเข็มทองอีกฝั่งนี้นะว่าเขาถูกขับไล่ออกจากชนเผ่า
กิจกรรม รอบกองไฟ
พวกเขามานั่งยองๆกินกันสองคน
อาจารย์เนตรลีโอเคไหม
กับหนึ่งคนที่พยายามที่จะเอาผักให้พวกเขากิน
เนตรลี ทานข้าว
ผักบุ้งสีเหลืองทองอร่าม
เตรียมบอก
นี่คือสาวงาม
รวมกองนะครับ
แห่งชนเผ่า เขามีโอกาสได้มากินตีนไก่ครั้งแรก
เสียงค่ะ กูคำเสียงหัว ง่วงนอนมากๆมีน้ำเอาเลย
นี่นะ คือสาวชนพื้นเมือง เขาไม่ค่อยทำอะไรหรอกฮะ <laughs> เนี่ย แล้วมันนอนสบายเชียว
โอ้หนู เยีย
เราจะมาดูลูกเสือรุ่นใหญ่ กลุ่มสุดท้าย พวกเขาอาศัยอยู่ใต้ร่มของพระพุทธศาสนา พวกเขาจะปรากฏตัวตอนเช้าและตอนเย็น เท่านั้นนะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม หิวโหย
แป้ครับแป้ครับแป้
ดูอาหารที่พวกเขากิน
กินดิบเป็นคนป่าครับ ดูสิมันช่างยอดมากเลย
ส่วนคนนี้นะ เขาจะไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นง่ายๆนะ
ลึกลับครับลึกลับจะปรากฏตัวให้เห็นเฉพาะตอนกลางคืน
เขาชอบแอบหนีตลอดนะ
ไม่ได้แบบนี้ครับ แค่ผมความไม่เห็นเฉยๆเพราะอันนี้คือพวกผมไม่มีที่พักนะครับ แต่ว่า ไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าจะพักอยู่ตรงที่ศาลาเลยครับ ตรงนี้เลย ตอนกลางคืนจะมีไอ้ รอบกองไฟด้วยครับ ผมไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวดูว่า ไอ้แต่ละมอแต่ละอะไรเขาจะแสดงกันยังไงครับ
เราได้แสดงไหมครับ
ไม่ได้แสดงครับ เพราะไม่ชอบแสดงครับ
แสดงแต่กล้ามดาก
ไอ้บอนเลยลูกเนื้อเนื้อว่าบอกเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสนแล
บ่มักจะคนเลย
มักผู้ใดล่ะนำเอ้ย
มัก ล่ามักคนนี้ไง
โอ้ย มาสร้างว่าแท้บาทนี่
ได้แท้มาคน
บาทได้แท้มักจังสี